วันนี้อาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม 2565 นะครับผมมาดูการสูบน้ำออกจากบึงหนองโคตร เทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ สถานการณ์ต่างๆตอนนี้ก็คลี่คลายลงไปบ้างแล้วล่ะ นี่คือสภาพน้ำทั่วไปนะครับที่บริเวณบึงหนองโคตร เทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น ซึ่งก่อนหน้านี้ นะครับน้ำได้ท่วมอย่างหนักเลยครับบริเวณบึงหนองโคตร บึงหนองโคตรนี่มีมวลน้ำรับมาจาก นู่นครับกรมทหารราบที่ 8 รับมวลน้ำจากถนนมะลิวัลย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น จาก บ้านคำไฮนะครับแถวโรงเรียน การศึกษาคนตาบอด น้ำจะไหลมารวมกันที่บึงหนองโคตรแห่งนี้ จากนั้นมวลน้ำจากบึงหนองโคตรนะครับก็จะไหลไปตามคลองร่องเหมือง ลงสู่บึงทุ่งสร้าง ในเขตเทศบาล นครขอนแก่นตำบลในเมืองนะครับ จากนั้นมวลน้ำก็จะไหลจากบึงทุ่งสร้างลงสู่ลำห้วยพระคือ ไปที่ลำน้ำพองลำน้ำชีไปบรรจบกันครับ ไหลไปตามเส้นทางน้ำ นี่คือสภาพน้ำล่าสุดที่บึงหนองโคตร เทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ วันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม 2565 ครับ